สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่านายแพทย์วรงค์ชี้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับอันตรายกว่าแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เนื้อหาใจความนะครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ พรรคก้าวไกลยื่นร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยการตั้งสสรคู่ขนาน เอ็น จี โอ ที่ต้องการประชามติแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตราอันตรายยิ่งกว่าการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จากข่าวที่บอกว่า เอ็น จี โอ รับเงินจากต่างชาติเนี่ย จะทำการรวบรวมรายชื่อเสนอคณะรัฐมนตรีให้ทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญด้วยการร่างใหม่ทั้งฉบับ แก้ได้ทุกหมวดและทุกมาตรา ล่าสุดครับพรรคก้าวไกลเสนอวาระนี้เข้าสู่สภานะครับเพื่อมีมติเสนอคณะรัฐมนตรีดันการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสรเป็นการทำงานคู่ขนานกัน เรื่องนี้เนี่ยนะครับ อันตรายครับ อันตรายกว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเสียอีก เพราะว่าข้อมูลของขบวนการสามนิ้วที่เขาต้องการแก้ไขจากการรวบรวมข้อมูลในอดีตเนี่ยจะประกอบไปด้วยหนึ่งคือแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์นะครับ ให้สามารถฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ได้ สภาผู้แทนอยู่เหนือสถาบันเพราะพระมหากษัตริย์ต้องปฏิญาณตนต่อสภายกเลิกองคมนตรีแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเพื่อด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่สองครับ เขาต้องการจะแก้ไขมาตราหนึ่งที่ประเทศเป็นราชอาณาจักรแบ่งแยกไม่ได้นี่แหละครับเพราะว่าเขามีแผนที่จะแก้ให้จังหวัดกลายเป็นรัฐผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งแต่มีอำนาจแบบผู้ว่าการรัฐรวมทั้งให้เกิดการปกครองตนเองในบางพื้นที่ด้วย ประการที่สามครับเขาจะสร้างระบบสภาเดียวขึ้นมาคือมีแต่สสแล้วก็ไม่มีสว สภาผู้แทนจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จขาดการถ่วงดุลเพื่อจะได้แต่งตั้งองค์กรอิสระได้เองและโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ การแก้รัฐธรรมนูญด้วยการร่างทั้งฉบับโดยสสรเนี่ยจึงเป็นเพียงแค่แผนลับลวงพรางเพื่อล้มล้างสถาบันยึดครองประเทศซึ่งอันตรายมากๆนะครับบอกแล้วว่าอันตรายกว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีก เพราะฉะนั้นประชาชนแทบจะตามไม่ทันเลยครับราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญนะครับ